สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกคนครับ อาจารย์ยังไม่นอนเพราะเป็นห่วงทุกคน อยากให้ถูกหวย รวมทั้งคนรวยตาแดงๆทั้งคนจนตาดำๆเหลืองๆเหลืองสีทองนะ อุดมไปด้วยเบียร์ ล่างสองตัวนี้มันเข้ามาทุกงวด นะ เข้า18งวดติด อาจารย์คิดว่ามันจะไม่เดินต่อแต่ว่ามันก็เดินอยู่ มีคนเฝ้ารอสูตรนี้บอกว่า จะเอาไปวิ่งตัวละล้าน นะเขาเชื่อมั่นสูตรนี้มาก อาจารย์ก็ไตร่ตรองคิดใคร่ครวญแล้ว ว่า ก็ตามแต่ท่าน สะดวก นะ วิ่งมาแล้วก็แบ่งเปอร์เซ็นต์ให้อาจารย์บ้าง เพราะอาจารย์เป็นคนไม่รังเกียจเดียดฉันเรื่องเงินทอง แบงค์พันนี่อาจารย์ จับได้ต้องได้ครับไม่ต้องเป็นห่วง นะ ก่อนจะไปพบกับข้อมูลอัน มหัศจรรย์พันลึกๆก็พบกับผู้สนับสนุนอาจารย์ครับอยู่ใต้คลิปวิดีโอ นะเลื่อนลงไปก็แอดไลน์เป็นเพื่อนเข้าไปครับ เวลาสมัครใช้จริงพรุ่งนี้คืนนี้ก็ได้ครับเอาเลย นะก็จะบวกให้ 20% นะครับ ทดลองดูครับยุคโซเชียลออนไลน์นะมีสิ่งใดดีๆแนะนำเพื่อน บอกเพื่อนบ้างครับว่าเข้าไปแล้วรู้สึกยังไงบ้าง นะ ล่าง2ตัว มาแล้วครับ งวดนี้ขอให้เดินต่อนะครับอาจารย์เป็นห่วงสุขภาพ ของทุกคนเสมอ รวมทั้งของเศรษฐีตาแดงๆด้วยครับ เด่น10หน่วยล่างนะเมื่อกี้พูดว่าอะไรบนหรือล่างนะ ล่างครับนี่9กับ3ออก7 9มา9 6กับ0มา0ออก90นะครับ มาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามที่นี่หวยแม่นที่สุดในโลก ของอาจารย์ยาวใหญ่ ขนเยอะ สั้นๆไม่ค่อยจะออกเท่าไหร่ครับ นะ อาจารย์มีแต่ของยาวใหญ่สะใจ ทุกคน ที่ได้สัมผัส วันที่5ครับ5กับ9ออก95เห็นไหมครับสะใจไหมน้อง สะใจไหมพี่ วันที่6ครับ1กับ5ออก57เห็นไหมเข้าโดยไม่เกรงใจใคร เข้าแบบลึกๆสะใจครับ7ครับ4กับ8ออก82งวดที่8ครับ4กับ8ออก83งวดที่8นะ4กับ8นะครับ งวดที่9ครับ2กับ6มา6สูตรนี้มีคนเฝ้ารออยู่อาจารย์ไม่รู้อนาคตหรอกครับ แต่ว่าต้องประมวลผลก่อนต้องวิเคราะห์เจาะลึกต้องจับถอดกางเกง ดูให้ถี่ถ้วนก่อนที่จะปล่อยออกไป รับใช้ทุกท่านนะครับ ทำเสียชื่อเดี๋ยวทุกคนจะกลับมาด่าอาจารย์ นะอาจารย์ไม่ยอมแบบนั้นง่ายๆวันที่11ครับ9กับ3ออก30 12 1กับ5ออก57นะทุกคนเป็นไงบ้างของอาจารย์ ยาวใหญ่ เข้าลึกสะใจไหมครับ หลักแสนนี่252งวด หลักหมื่นนี่ก็มาแล้วหลักพันก็เห็นกันแล้วครับ เข้าลึกสะใจ รางวัลที่1อยู่ใกล้ๆหมอนท่านเองนะครับ จงจำไว้ช่องนี้คือช่อง อาจารย์แอดคารามาย คันคันมันมันเสียวเสียว หนึ่งเดียวในโลกติดตามไว้ ไม่ผิดหวังครับ ความรวยจะมาเคาะประตูบ้านจะมานอน เคียงข้างท่าน13ออก07มา0 14ครับ เด่น6กับ0ออก03นะอาจารย์อุตส่าห์อดตาหลับขับตานอน เพื่อให้ท่านได้ของดีกลับไป อย่างมีความหวังแก้จน นะ1กับ5ออก10เนี่ยเราก็ใช้อยู่ทุกคนก็เห็นอยู่ที่อาจารย์โพสต์นะย้อนไปดูได้เลยครับ วันที่16ครับ1กับ5ออก58 วันที่17ครับเนี่ย6กับ0 6 0 9ยังมาอยู่นะ18ครับ2กับ6 6 0 6นี่ครับ19ครับ1กับ5เห็นไหมครับทุกคนตาลุกวาวแล้ว เห็นของใหญ่ของยาว เข้าลึกๆ19งวดแล้วครับเข้าสุด แม่นที่สุดในโลกครับ ล่างครับ1กับ5จะมาต่ออีกไหม งวดนี้ทุกคนมีสิทธิ์ได้กำเงินแสนกันนะครับ เจ้ามือว่าไงครับรีบไปอั้นตั้งแต่คืนนี้เลยเหรอครับ อย่าอั้นไอ้มากนักครับ ตอนนี้มีช่องเยอะแยะ ที่ก็รับแทงหวย ลูกศิษย์อาจารย์ปั่นจนแข็งทุกคน แล้วก็แทงพรุ่งนี้ทั่วจักรวาล รับรองครับ ไม่รวยก็จนพรุ่งนี้เตรียมรับชะตากรรมกันไว้ครับ ลูกศิษย์อาจารย์จะต้องรวยทุกคน ได้จับเงินแสน คนที่ศรัทธาเท่านั้นจึงได้กำเงินล้าน เตรียมกระสอบไว้ใส่เงินทุกคน งวดที่แล้วก็เป็นที่ประจักษ์แล้วว่า ยาวใหญ่คนเยอะ เข้าทะลุทะลวง สุดยอดแห่งสูตรหวยอันดับหนึ่งของโลก อาจารย์ไม่ได้โม้ครับพูดเรื่องจริง มาที่นี่ที่เดียวมีสิทธิ์ถูกรางวัลที่หนึ่ง มีเลขท้าย4ครั้ง ให้เล่นเลยนะ3ตัวหน้าครั้ง1 2 3ตัวล่าง1 2เลขหน้า3ตัวรางวัลที่1หรือจะเอารางวัลที่1ไปเลยก็ได้ทั้ง6ตัว ตอนนี้ตามเว็บมีให้รับแทงแล้วครับ6ตัว เงินรางวัล2ล้าน1ล้านลดหลั่นกันลงไปครับ เพราะฉะนั้นมาที่นี่ ทุกคน จงเตรียมสมุดปากกาดินสอ นะ เตรียมไว้จด เอาไว้ตัด เอาไว้ผู้ยี่ผู้ยำเอาไว้นำโชค ดึกดื่นแล้วอาจารย์ยังไม่นอนหรอกเพราะเป็นห่วง โดยเฉพาะคนสวยๆสาวๆนี่ห่วงมากเลย อยากให้ถูกเยอะๆด้วยนะเพราะว่าจะได้มีเงินเก็บ เวลาผู้ชายมาจีบ มาข้องแวะรู้ว่าเรามีเงินมันจะรักมากกว่าเดิมนะ คุณผู้ชายก็เหมือนกันครับเวลาผู้หญิงมาหาเนี่ย ถูกหวยกับอาจารย์ได้เป็นล้านๆแล้วรับรองเนื้อหอม แน่นอนครับ ยาวใหญ่ขนเยอะ มันมีประโยชน์แบบนี้นี่เองครับทุกคนนะ ก่อนจากกันคืนนี้ก็ขอให้มีความสุขอย่าได้คิดมากครับ มาที่นี่มาถูกที่แล้ว ที่เหลือก็เตรียมตัวนับเงินกันเมื่อยมือเลยนะ จะบอกให้ ก่อนจากกันก็เลื่อนลงไปใต้คลิปวิดีโอครับ แอดไลน์ สมัครกันไปครับ M8 Line ครับ โอเคครับทุกคนพรุ่งนี้ยังมีสูตรเด็ดๆมาเพิ่มครับ คืนนี้อาจารย์ ก็สุดๆแล้ว ตาจะเปลือแล้ว หลับฝันดีนะครับขอให้โชคดี มาที่นี่ขอให้มีแต่ความ สุข กายสบายใจครับ